อ่า เขาบอกว่าเขาไม่เคยชิมนะ เขาเคยชิมแต่เนื้อย่าง ไม่เคยกินจิ้มจุ่มผม แต่เห็นเขาบอกว่าอร่อยนะอร่อยนะใช่ไหม
ครับ
อ่ะลองดู
ผม
วิธีกินก็ เออ คีบลงนี่แหละ เอาใส่
คีบยังไงผมยังคีบใช้ตะเกียบไม่เป็นเลย
เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ ดูเนื้อนะครับ ชิ้นบางๆนะ ใหญ่ๆนี่
เนื้อสดๆเลย
ผมทำขายนะ ถ้าใครสนใจนะครับ ชุดหนึ่งก็สามห้าเก้านะ กินได้ประมาณสามคน ก็มีทั้งปลาหมึก มีทั้งกุ้งแล้วก็เนื้อนะครับ แล้วก็เป็นเซตหมูก็มีนะครับ ใครไม่กินเนื้อก็สั่งเป็นหมู พอแล้ว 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 เออ จิ้ม น้ำจิ้ม ทีเด็ดคือน้ำจิ้มนะครับ ตักเลย นั่นแหละ นั่นแหละ เอาคำใหญ่ๆเลย เอาให้หมดดิ
เดี๋ยวชิมเลย
เออ
อือหือ
มันเป็นยังไง
อะไรครับพี่
อืม อีกเยอะ ไป มาลุยกัน นี่ดู มันต้องอย่างนี้ครับ เนื้อเนี่ยผมก็จะแบบมาเป็นแบบแผ่นอย่างนี้ให้เลยนะ เน้นๆ ไม่มีฟิตนะครับ เนื้อจะไม่ฟิตนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สด
อือหือ
ได้นะ
ได้ครับอร่อยจริง
ก็คือน้ำจิ้มนี่จะแตกต่างนะ จากที่แบบร้านลาบนะ ไม่เหมือนกันนะ อันนี้พูดตรงๆ ผม น้ำจิ้มผมนี่ไม่เหมือนใครเลยนะ ผมพูดตรงๆ ไม่ได้คุยด้วย พูดเรื่องจริง
ถ้าสั่งเท่าไหร่ครับ
มันมีสาม สามห้าเก้าครับ กับหมูก็จำไม่ได้แล้วราคาที่ผมลงไปใน Facebook ก็จะขายให้เพื่อนในเฟซก่อนนะครับ ยังไม่ได้ลงแอป ไลน์ แมน อะไร แบบนี้
ขอลองปลาหมึกหน่อย
ครับ นี่
อือหือ
อืม น้ำซุปมันหอม น้ำจิ้มเป็นเอกลักษณ์ น้ำจิ้มมีแบบนี้ แต่ข้นๆแบบนี้ อืม นี่คือน้ำจิ้มของผมทำเองนะครับ อ่า ไม่สูตรอยู่แล้ว ไม่บอกใคร โอเค ไปกินกันเลย